เออ นาย เคยคิดไหมว่าท่ามกลางความเงียบกลางดึกที่ชายแดนเนี่ย จู่ๆมันจะมีเสียงระเบิดดังสนั่นขึ้นมา แล้วที่น่ากลัวกว่านั้นคือ แสงเลเซอร์สีแดงพุ่งตรงมาที่ฐานปฏิบัติการของเราแบบเป๊ะๆเลย มันไม่ใช่ฉากในหนังสงครามนะเพื่อน แต่มันคือเรื่องจริงที่เพิ่งเกิดตรงชายแดนไทยกัมพูชา แถวอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษเมื่อคืนวันที่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมานี่เอง
ใช่เลยครับ เรื่องนี้ผมตามอยู่เหมือนกัน ข้อมูลที่หลั่งไหลออกมาเนี่ยมีทั้งจากฝั่งทหารโดยตรง แล้วยังมีบทวิเคราะห์ของพี่วาสนานาน่วมที่เกาะติดสายทหารมานาน รวมถึงข้อมูลจากรายการข่าวอรุณอมรินทร์ที่ช่วยฉายภาพรวมให้เห็นชัดขึ้นว่า เรื่องนี้มันไม่ธรรมดา
ภารกิจของเราวันนี้คือมานั่งย่อยเรื่องนี้กันเพื่อน เพราะมันมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดซ้อนกันสองครั้งในเวลาใกล้ๆกัน ครั้งแรกถูกเรียกว่าอุบัติเหตุ ส่วนครั้งหลังถูกบอกว่าเป็นเพราะทหารขาดวินัย คำถามคือ มันเป็นแบบนั้นจริงๆเหรอ หรือมันคือส่วนหนึ่งของพฤติกรรมบางอย่างที่จงใจสร้างขึ้นมา ต้องย้อนกลับไปดูที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบลก่อนเลย เริ่มจากไฟป่าฝั่งกัมพูชาที่ลามข้ามมาฝั่งไทย
ไฟป่าชายแดนเนี่ยจริงๆ เราเห็นกันบ่อยนะ แต่ที่น่ากลัวรอบนี้คือ พื้นที่นั้นมันยังมีทุ่นระเบิดสมัยสงครามหลงเหลืออยู่เยอะมาก แล้วความร้อนจากไฟป่านี่แหละ ที่ไปกระตุ้นระเบิดสังหารชนิด พี เอ็ม เอ็น สอง ที่ฝังอยู่ใต้ดินให้ระเบิดขึ้นมา เจ้า พี เอ็ม เอ็น สอง นี่มันแสบมากนะเพื่อน มันเป็นระเบิดยุคโซเวียตที่อานุภาพทำลายล้างสูง นอกจากแรงระเบิดจะหนักแล้ว มันยังส่งสะเก็ดเล็ก ๆ กระจายออกไปเป็นวงกว้างอีก แล้วเหตุการณ์อุบัติเหตุครั้งนี้ก็ทำให้ทหารไทยเราบาดเจ็บไปสองนาย คือจ่าสิบเอกอำรัตกับพลทหารวิรศักดิ์ที่โดนทั้งสะเก็ดและแรงอัดระเบิดเข้าไปเต็มๆ
คือถึงจะบอกว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่สำหรับทหารที่โดนเนี่ย ผลลัพธ์มันไม่ต่างกับการถูกโจมตีเลยนะ และพอภาพทหารบาดเจ็บยังไม่ทันจางหาย ไม่กี่วันต่อมาที่ศรีสะเกษก็เกิดเรื่องอีก รอบนี้เริ่มตอนสองทุ่มสิบนาที มีแฟลร์สะดุดที่ฐานธรรมชัดทำงานขึ้นมา เป็นสัญญาณเตือนว่ามีคนบุกรุกพื้นที่
ใช่ครับ แฟลร์สะดุดเนี่ยมันเหมือนกริ่งเตือนภัยของทหารเลย พอแสงสว่างวาบขึ้นมา ทุกคนต้องเข้าโหมดเตรียมพร้อมสูงสุดทันที เพราะรู้แล้วว่ามีอะไรผิดปกติแน่นอน
แล้วความผิดปกติมันก็ชัดขึ้นตอนสามทุ่มตรง มีเสียงระเบิดจากเครื่องยิง M เจ็ดสิบเก้า ขนาด สี่สิบ มม ดังขึ้น ลูกระเบิดไปตกทางทิศตะวันออกของฐานภูผาเหล็ก ซึ่ง M เจ็ดสิบเก้า เนี่ยมันเป็นอาวุธสงครามที่เอาไว้ใช้ยิงกดดันพื้นที่โดยเฉพาะการยิงเข้าใกล้ฐานทหารขนาดนี้ จะบอกว่ายิงพลาดหรืออุบัติเหตุเนี่ยฟังขึ้นยากมากนะเพื่อน
ที่น่าขนลุกกว่าเสียงระเบิดคือ แสงเลเซอร์สีแดงที่ส่องพุ่งตรงมาที่ฐานหลังจากนั้นนี่แหละ ในรายงานระบุชัดว่ามันเหมือนเลเซอร์ชี้เป้าสำหรับผมนะ นี่คือการส่งสารที่ชัดเจนมากว่า เราเห็นคุณนะ เราเล็งคุณอยู่ แต่เราเลือกที่จะไม่ยิง นี่คือการยั่วยวนทางจิตวิทยาแบบจงใจ ไม่ใช่ความผิดพลาดหรือขาดวินัยแน่นอน
ฝั่งไทยเราเลยเลือกตอบโต้ด้วยการยิงเตือนด้วยปืนเล็กยาว ซึ่งดูเป็นการตอบสนองที่สุขุมมากนะ แต่การที่เราใช้แค่ปืนเล็กยาวเนี่ย ในมุมทหารมันถือว่าฉลาด หรือว่าเรากำลังเสี่ยงถูกมองว่าอ่อนแอหรือเปล่านาย
เป็นคำถามที่ลึกมากเพื่อน ในสถานการณ์แบบนี้มันคือการเดิมพัน ถ้าเราซัดกลับด้วยอาวุธระดับเดียวกัน มันอาจจะบานปลายกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบได้ทันที การใช้ปืนเล็กยาวคือการบอกว่า เรารู้ว่าคุณทำอะไร แต่เราจะไม่เล่นตามเกมคุณ มันคือการอดทนอดกลั้นเพื่อคุมสถานการณ์ไม่ให้ลุกลาม แต่ก็นั่นแหละ ความเสี่ยงคือเขาอาจจะมองว่าเราหยวนให้ก็ได้ แล้วคำอธิบายจากฝั่งกัมพูชาที่บอกว่าทหารขาดวินัยเนี่ยมันฟังดูแปลกๆปะนาย ทหารขาดวินัยอาจจะแอบหลับหรือเล่นมือถือ แต่นี่ถึงขั้นแบก เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มายิงใส่ฐานเพื่อนบ้าน แถมส่องเลเซอร์ชี้เป้าอีก มันคนละเรื่องเลยนะ นี่มันการการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงชัดๆ พี่วาสนานานุ่วมเลยใช้คำว่า Hybrid Warfare หรือว่าสงครามลูกผสมมาอธิบายเรื่องนี้ มันคือยุทธวิธีที่ผสมทั้งการทหาร การเมือง ข่าวสารเข้าด้วยกัน แต่มันจะเลี้ยงระดับไว้ให้ต่ำกว่า สงครามเต็มรูปแบบเสมอ
ต้องขยายความให้เห็นภาพหน่อยสิเพื่อนว่าสงครามลูกผสมที่ว่าเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง
นึกภาพเหมือนมีคนมาคอยเดินชนไหล่เราเบาๆ หรือว่าแกล้งปัดของตกโต๊ะเราเรื่อยๆ พอเราหันไปมองเขาก็ทำหน้าเฉย หรือว่าบอกว่าโทษทีไม่ได้ตั้งใจ เป้าหมายเขาไม่ใช่การเปิดศึกชกต่อตรงๆ แต่เขาต้องการให้เราหัวเสีย เสียสมาธิ และคอยดูว่าเราจะทนได้นานแค่ไหน การยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า รับอ้างว่าขาดวินัย ก็คือการสร้างสถานการณ์รุนแรง แล้วปฏิเสธความรับผิดชอบในระดับนโยบาย มันคือการแหย่ในระดับที่อันตรายถึงชีวิตเลยแหละ
พอฟังแบบนี้ภาพมันเชื่อมกันหมดเลยนะเพื่อน จากไฟป่าที่อุบลมาถึง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ที่ศรีสะเกษมันคือการยั่วยุที่ยกระดับขึ้นเรื่อยๆ โดยมีคำว่าอุบัติเหตุกับขาดวินัยเป็นเกราะบังหน้าทำให้ไทยเราตกที่นั่งลำบาก เพราะเราพยายามรักษาความสงบแต่เขาใช้เงื่อนไขนอกแบบมาบั่นทอนเราไปเรื่อยๆ
สุดท้ายมันก็นำมาสู่ความถามสำคัญที่รายการอรุณอมรินทร์ทิ้งท้ายไว้ ถ้ามีการละเมิดข้อตกลงอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างเนี้ย จะมีบทลงโทษที่เป็นรูปธรรมไหม ในข้อมูลที่มีตอนเนี้ยบอกแค่ว่าผู้บังคับบัญชาประสานงานกันแล้ว แต่เราไม่เห็นเลยว่าทหารที่ขาดวินัยคนนั้นโดนลงโทษยังไง หรือจะมีมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยได้ยังไง
นั่นแหละคือช่องโหว่ใหญ่เลย เพราะความอดทนอดกลั้นมันมีขีดจำกัด ถ้าวันหนึ่งความนิ่งของเราถูกมองเป็นจุดอ่อน แล้วนำไปสู่การยั่วยุที่หนักกว่านี้
ขอบคุณที่รับฟังรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ